เนี่ยพอพักรอกทีล่างครับนี่ที่องห้างมันสีขาวออกมันสีอะไรครับห้างสีขาวออกมันสีบดแดงคือมูท่าแดงเนี่ยราคากับสีตกนะครับถ้าห้างมันขาวนี่กับราคาไม่ติดไปอีกราคาหนึ่งยังไม่ข้าก็เบื้องจากห้างลากมันเนี่ยนะครับเขาเอียนว่าลากลากถ้าลากขาวั็สีขาวมันกับขาในถุงแล้วมันจานณากิ้มกูกันนะครับอ๋อคนสำหรับสื่อเป็นกระเบนใื่กันครับเบื้องจากลากมันนะครับเบื้องล่ำต้นล่ำต้น ครับเขาเเาาสิไปกรรมขายแมนบ่ครับนี่ขั้นพุ่งเขาเขาซื้อได้กรรมอ๋อก็ซื้อคือไปกรรมขายก็สิไปแบ่งขายอีก่ต่างหากครับแต่ว่าเขาจะลงตัวนี้เขาจะไปใส่ถุงใส่ถุงสิบโลสิบโลครับถุงละห้าโลครับครับเอานี่เบิ่งนะครับนี่หางงางมีหลีนี่เบิ่งนี่ทีมงานเบิ่งนี่หางงางมีหลีเบิ่งเอาครับสามารถสามารถจับห่างยกขึ้นเขย่าได้เลยครับนี่เบิ่งเอาง่ามบ่อันนี้คือผลงานของสมแดงแมนบ่ครับแมนครับนี่ผลงานสมแดงเบิ่งนะครับนี่ ผลงานสมแดงเราประกันเด้เลยครับค้มพอใจของสำหรับคนที่จิใส่สมแดงครับอ่ากินได้เลยปลอดภัยแมนบ่ครับแมนครับกิน้เไยครับซิมึงยากซิมึงเน่พอจะได้ครับได้ครับได้ครับแล้วก็อ้อนอีกต่หาครับมันสีอ่อนกอบอบหวานครับรอบหวานมันสิอ่อนครับหวานช่วยๆเลยรอบหวานครับรสชาติก็เจกบครับกอมหวานครับขันผู้ใดคิดว่าสิใส่ปุ๋ยตัวใดนี่ก็รับพักดอกครับเบิง์อรเดอร์สมแดงประหยัดปลอดภัย นะคพักหน่อเงินแสนกับถึงินแสนนี่เรียบรอบสองช่องหนึ่งิต้องใช่เด<ม>็กเป็นเงินล้านพักหน่อเงินสองแสนหมดที่บ้านนี่ครับผม <laughs> ครับแซ่บครับห้าขาวครับขาวซจำขาวขาวก็หนาพี่เสนเต๋อเป็นต้นครับเฮ้ยมันอวบคือเพรื่องพี่เสนเตอ๋อพี่เสนเตอร์คนสวยมาเบิรงด้วยอันในเขาวกันหักหักกันนี่เขาหักนะพี่เสนเตอร์นี่อันในเขาวกัน กอิ่มิซมเหพอๆกันนนแหละิมยังใบเหลืองเอกิหมเลยครับด้ยทุกคนกินมือเลยครับเลยแซ่บพิลีแซ่บแซ่บหวานเป็นไรล่ะแซ่บก้อนอรับสิออกอนนี้บริกรรนี่และเขาไปซื้อลราบปดูกินข้างนาตามหลังออกกรไดเขากันน้ำอ้นเราไปดูตบตบตบตาเอาแซ่บะกินก็ลาบเป็ดแซ่บกับอะไ ดีๆแล้วม,ม,มันมันอน